เพลงประกอบละครสื่อรักสัมผัสหัวใจค่ะ ศิลปินคือ คุณอาย สุคนธรส คริสซี่ เนตรสีตาง แคท กรลำพา จ๊ะ ยานิน วาว วาวา นะคะ คุณวาวากันนา ค่ะ มิ้นเป็นคนชื่นชอบในเรื่องของเพลงมากเลยนะคะ แล้วก็ชอบเพลงเพลงนี้นะคะ เพลงประกอบละครเรื่อง The Sixth Sense ฝันนำทางค่ะ วันนี้มิ้นจะพามาฟังเพลงนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่มีฝันนำทาง รู้สึกท้อแท้ รู้สึกหมดแรง รู้สึกเหนื่อยล้า แต่ขอให้มีใจไปต่อสู้นะคะ อย่าถอยนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรอุปสรรคเดี๋ยวมันผ่านมา เดี๋ยวมันก็ไปนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้เคียงข้างเธอค่ะ เราเป็นคนหนึ่งที่สานฝัน และอยากจะสานฝันให้เป็นจริงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Mint Suklert ด้วยนะคะ สุดถนนข้างบนดวงดาว เหมือนพันเรื่องราว บอกใจให้ไปต่อ ฝันฉันคอยนำทาง จะไกลแสนไกล บอกใจไม่ท้อ เปิดรับความจริง โลกที่หมุนก็ยังหมุนประจำอยู่ทุกวัน หัวใจคนเรา อาจจะยิ้มอาจจะทุกข์บางวันก็เสียใจ แต่วันพรุ่งนี้ ยังคงอาจจะมีเส้นทางยังไกล จะเหนื่อยแค่ไหน คงไม่ไกลคงไม่เกินพยายาม สุดถนนข้างบนดวงดาวเหมือนพันเรื่องราว บอกใจให้ไปต่อ ฝันฉันคอยนำทางจะไกลแสนไกล แต่ใจไม่ท้อ เช้าที่เราลืมตาเปิดใจขึ้นมา เวลาไม่เคย รอ ฝันจะกลายเป็นจริง คงเพียงและพอกับการคว้ามา เหนื่อยล้าเพียงใด แต่ว่าฉันก็เป็นฉันที่ยังมีหัวใจ ที่พร้อมจะไป ออกเดินเท้าสู่ดวงดาวที่ปลายขอบฟ้า เช้าที่เราลืมตาเปิดใจขึ้นมา เวลาไม่เคยรอ ฝันที่กลายเป็นจริง คงเพียงและพอกับการไขว่ คว้า ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่อง YouTube มินนะคะ และเป็นกำลังใจให้ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่เป็น EP พิเศษนะคะ อยากจะร้องเพลง The Sixth Sense ฝันนำทางนะคะ และเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณเนื้อร้องดีๆจาก melodizemusic.blogspot.com นะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปนี้นะคะ ใจเจียน หวานอาน ราตรีสวัสดิ์นะ เห่าเมิ่งเนอะ ฝันดีนะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะ บ๊ายบาย